สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Jazz เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย VTEC เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ กุญแจสำรองครบ book service ครบเลยค่ะ คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเลยนะคะ สภาพสวยมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะใครได้คันนี้ไปคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ หายากมาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีสปอยเลอร์หลัง สเกิร์ตรอบคันค่ะ ราคาเบาๆนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ทางเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเลยนะคะ มีกรมธรรม์ให้เลยนะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยๆนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย VTEC เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ